ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีแนะนำการ clean สั่ง clean หัวพิมพ์นะครับในตัวซอฟต์แวร์นะครับให้ลูกค้าสังเกตตรงนี้นะครับสีดำขาดไปนะครับให้เรามาที่ซอฟต์แวร์สั่งพิมพ์งานนะครับ จะอยู่ในหมวดของการ clean ตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะ clean หัวหนึ่งหรือหัวสองหัวหนึ่งจะเป็นหัวขาวนะครับหัวสองจะเป็นหัวสีนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการสั่ง clean ในตัวซอฟต์แวร์นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะทำการ test หลังจากเราล้างเสร็จแล้วนะครับ ให้มากดที่ status ตรงนี้นะครับ แล้วตัวเครื่องเริ่มทำการพิมพ์นะครับ สังเกตนะครับว่าตัวสีดำจะดีขึ้น ให้ทำการล้างอีกหนึ่งครั้งนะครับ สีดำดีขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าหากลูกค้าอยากเห็นตัวสีขาวเช็ดด้วยนะครับให้เลื่อนฟิล์มออกมาเยอะๆนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบการพิมพ์หนึ่งครั้งนะครับ ช่องสีขาวจะอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าอยากเห็นนะครับต้องเลื่อนฟิล์มลงมา ก็จะเป็นเส้นทดสอบของในส่วนของสีขาว การเช็ดทำความสะอาดชุดใต้หัวพิมพ์นะครับ อันดับแรกนะครับให้ลูกค้าทำการเลื่อนหัวพิมพ์ไปด้านซ้ายก่อนนะครับ ทีนี้ให้มองลงไปในช่องว่างนะครับ จะมีแคปนะครับข้างในจะเป็นตัวสีนะครับด้านนอกจะเป็นตัวสีขาวนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นยางปาด อุปกรณ์ที่แนะนำให้ใช้นะครับจะมีหนึ่งไม้เช็ดหัวพิมพ์นะครับ สองน้ำยาล้างหัวพิมพ์ DTF นะครับ ให้ทำการจุ่มน้ำยา จุ่มพอมันหมาดนะครับ แล้วก็นำไปเช็ดเช็ดรอบๆบริเวณนะครับ แบบนี้ ต่อไปจะเป็นตัวสีนะครับ ประมาณนี้นะครับต่อไปในส่วนของยางปาดนะครับ ยางปาดหัวพิมพ์จะเป็นตัวนี้ ให้ลูกค้าทำการเช็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับให้ลูกค้าทำการเปิดฝานะครับดันเข้าหาตัวนี้หนึ่งแล้วก็ยกจะเป็นตัวเคี่ยวล็อกแบบนี้นะครับ ให้ทำการหมุนตัวนี้จะมีตัวด้ามหมุนสีดำๆนะครับ ให้หมุนไปด้านซ้ายนะครับเพื่อปรับระดับชุดแคปตัวนี้ลง เราก็จะเลื่อนชุดหัวพิมพ์ได้แล้วนะครับให้เราทำการเลื่อนไปด้านซ้าย แล้วก็ทำการเปิดฝาช่องนี้นะครับ จะมีในส่วนของใต้หัวพิมพ์ใต้หัวพิมพ์จะเป็นบริเวณนี้นะครับ จะมีข้างในแล้วก็ข้างนอกนะครับลูกค้าจะเป็นจะต้องมีอุปกรณ์เพื่อทำการเช็คความสะอาดนะครับ จะมีคราบความสกปรกต่างๆนะครับ ทำการเช็ดคราบที่ไม่ใช่หมึกให้สะอาดนะครับ เพื่อป้องกันการปริ้นงานแล้วก็จะไปเปื้อนตัวชิ้นงานได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็ทำการประกอบเข้าที่เดิม ทำการเลื่อนหัวพิมพ์ด้วยมือมาด้านขวานะครับ ตัวฝานี้ก็ปิดเข้าที่เดิมนะครับ ทำการเปิดเครื่อง ทีนี้เราก็จะทำการเทสเส้นทดสอบก่อนนะครับเพื่อพิมพ์งานอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปนะครับจะแนะนำวิธีการแช่น้ำยาที่ใต้หัวพิมพ์นะครับก็คือแช่ที่แคปนั่นเองนะครับเป็นการช่วยเหลือหัวพิมพ์ไม่ให้แห้งนะครับเราจะแนะนำให้ใช้น้ำยาตัวนี้นะครับที่ใช้สำหรับเช็ดทำความสะอาดล้างหัวพิมพ์ ให้ลูกค้าทำการดึงมาประมาณหนึ่งไซลิงนะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนหัวพิมพ์นะครับไปด้านซ้าย ต่อไปนะครับให้ทำการนำน้ำยานะครับเติมเข้าไปในแคป ให้ประมาณเออเออไม่ต้องล้นนะครับทั้งสองช่องเลย เสร็จแล้วนะครับ ให้เลื่อนหัวพิมพ์มาเก็บณจุดเดิมนะครับแล้วก็ทำการปิดเครื่องได้เลย
สนใจติดต่อ ido4idea Chiangmai